สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะมาอัปเดต สระบัวของพี่ชายให้ชมนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะ ส้มก็ซื้อ เอ่อ นี่นะจ๊ะเขาเรียกอะไรนะที่ผสมปูนนะจ๊ะ จะมาให้พี่ชายนั่งแล้วก็ เอ่อไปเก็บดอกบัวจ้ะไม่ต้องลงน้ำ เห็นพี่ชายบอกว่าวันนั้นหนาวจ้ะ หนาวก็เลย ก็เลยอืม ซื้อซื้อแบบนี้ให้พี่ชายจ้ะ ก็ ขาดอยู่ห้าบาท ขาดอยู่ห้าบาทจะเป็นหกร้อยบาทจ้ะเพื่อนๆ ส้มซื้อมาให้พี่ชายจ้ะ เดี๋ยวไปชม เดี๋ยวไปชมพี่ชายเอ่อพาย พายเรือกันเลยจ้าพายเนี่ย <laughs> ก็เอ่อทำประโยชน์ได้เยอะเลยจ้ะเพื่อนๆนี่นะจ๊ะถ้าเราไม่ ไม่นั่งเก็บบัวก็เอาไปทำอย่างอื่นได้จ้า นี่ละจ้ะ ก็เอ่ม เอาไว้ตรงโน้นนะจ๊ะเดี๋ยวพี่ชายจะไปเอาจ้ะเพื่อนๆ นี่ละจ้ะพี่ชายกับน้องสาว ก็เห็นอยู่พี่ชายกำลังจะลงไปเอาจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ
บ่เตียงหนาเด้
<laughs> นี่จ้ะก็ ครั้งแรกเออนี่นี่ นี่ ก็โอเคอยู่จ้ะ <laughs> นี่นี่จ้ะก็โอเคอยู่จ้ะ ก็ ก็คิดว่าพี่ชายคงไม่ล้มไม่เรือล่มนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ก็ตลก ก็มีน้องเขยกับน้องสาวคอยเอ่ม คอยเอ่ออะไรนะคอย คอยบอกอยู่ใกล้ๆจ้ะว่าใช้ยังไง ก็เป็นครั้งเอ่อครั้งแรกของพี่ชายจ้ะที่ใช้ ก็โอเคอยู่จ้ะเพื่อนๆน้ำน้ำในสระก็เริ่มจะเสียแล้วจะมีกลิ่นเหม็นแล้ว ก็ดีแล้วจ้ะที่พี่ชายได้นั่งแบบนี้ก็ ก็สบายส้มก็สบายใจนะจ๊ะ
โอ้ดี
นี่จ้ะ นี่จ้ะ
ของลุงเนี่ยเศร้าแล้วบ่
อืมเนี่ย
เอาสายงามบ่
เนี่ยพี่เขาก็ใช้มือกวักจ้ะ นี่จ้ะ <laughs> นี่นี่นี่ นี่โอ้ดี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  เขาดึงเลยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ นี่
เออคือ
สุดยอดสุดยอด เออเป็นความคิดที่ดีมากเลยจ้ะ ก็
ที่หอดหอยเชอรี่มันเนี่ย
ใช้ เอาจะเอาอ๋อนี่นี่จ้ะ ดึงมาแล้วมีหอยมีหอยเชอรี่ด้วยจ้ะเพื่อนๆส้มก็บอกว่าจะเอาจ้ะนี่ดึงเข้าไป
ใส่ดีเนาะ บ่ได้ลงน้ำดำยาก
เนี่ยจ้ะ อืม นี่
เขาสูตรไม่ละบาด
นี่
ไปบอกอีสมก็ว่าต้องให้เรา
แต่ท
เออต้องเห็นเล่าขี้อันทางปูนข่อยว่า
นี่นะจ๊ะ ตามไปละนี่นี่นี่ก็
ซ้ำเหี้ยเนาะ
เขาบอกว่า คล้ายๆเรือนะจ๊ะเพื่อนๆเออดีดีก็พี่ชายก็ชอบจ้ะก็ดีใจ ดีใจที่พี่ชายชอบนะจ๊ะเพื่อนๆนี่จ้ะ นี่จ้ะก็ไปแล้วใช้มือ
คือ
นี่จ้ะ
ชื่ออะไร
จะไปเขายืม
ช่วงนี้ก็ อีกมุมหนึ่งจ้ะเพื่อนๆพี่เขาก็มาอีกมุมหนึ่ง นี่จ้ะใช้มือ ใช้มือสองข้าง นี่ นี่จ้ะ
เอางามกัน
อืม
เอาของงามกัน
อืม นี่จ้ะ
เรื่องของถือว่าเรื่องของเลย
นะ
แต่เขาที่เรื่องได้นั่งนั่ง มันใส่ปุ๋ยก่อน
ดอก ดอก ดอกบานก็สวยจ้ะเพื่อนๆดอกบานก็สวย
ถอนถึงแล้วแกงนั่นนะ
เออเดี๋ยว
ใส่ใส่ใส่ มันเน่าดีต้นไปแล้วมันเน่า เลิก
นี่จ้ะก็จะกวักมา
แล้วเราถือว่า อ่อน ที่ไปเที่ยวตี
จ้ะ
สบายเลยป่ะ
อืม
ร่วมยาก
แล้ว พี่ชายบอกว่าสบายจ้ะเดี๋ยวต่อไปนี้ไม่ต้องลง
ต้องหันย่านกับเปียก
อืม แล้วไม่ต้องกลัวหนาวด้วยจ้ะแล้วก็ไม่ต้องกลัวเปียกด้วย
ทำเหี้ยหน่อย
พี่ชายบอกเท่ากับเรือน้อยนะจ๊ะ เอาดอกบัวบานให้น้องแน่ละแน่นะไอ้าย
ฮะ
ดอกบัวบานเอาให้น้องแน่
เอาจากกัน
เอาเอ่อสามสามดอกจ้า
ดอกงามๆเนาะ
จ้า
บาน หาเรื่อง เอา
ว่า ตอนได้ก็มันแล้วจะไปดูดูขึ้นก็ดี
ใส่อีก
ไปงานตู้ไง
ได้เสียง
หมายความว่าเนี่ยใช้เอาลูกไปซื้อมาอยู่กลางน้ำนี่ คนมักจังตีไหล แต่ว่าไพ่เอาแล้วก็ได้เป็นบันทึกไว้
นี่จ้ะเอาดอก ส้มชอบดอกของเขาจ้ะ
เดี๋ยวหาบักขึ้นที่หลัง
ทั้งมองได้แดด นั่ง
พี่ชายจะหาเอ่อ ที่ท่าน้ำขึ้นแล้วจ้ะเดี๋ยวตามไปจ้ะ เนี่ยจ้ะ พี่ชายก็ นั่งแบบนี้นะจ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ <laughs> สุดยอด <laughs> มักบอมักบออ้าย
ฮะ
มักเรือบอ
มักมัก
มักมักเอาพี่ชายมักมักเรืออยู่จ้ะ
ยกโป้ได้ไหม ยกโป้ยกโป้
เออยกโป้
ยกโป้เนาะ โอ้
ยกโป้เป็นมาตอบโอ้
ขอบคุณ โอ้
ของแท้ดิ
ของแท้ขอบคุณจ้า สิขึ้นไซละบ้านี้อ้าย ตีขึ้นพุ่นตีอ่ะไปไป
ทางเราที่ขึ้นเขาไปอยู่หน้า
ขึ้นพุ่นแล้ว
เอาตีในช่วงนี้พี่ชายก็จะเอาขึ้นฝั่งแล้วนะจ๊ะ
เราปัด
เราก็คอยชมตอนขึ้นฝั่งเป็นยังไงนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ ดูซิเขาจะขึ้นได้ไหม
เออหวดมองแล้ว
นี่นี่นี่ อย่าตกน้ำนะ โอ้นี่โอเคอยู่จ้ะ เอาเอาไปแล้ว <laughs> นี่แหละจ้ะเพื่อนๆ ของได้ของเล่นใหม่ถูกใจใช่ไหม ได้ของเล่นใหม่ถูกใจจังเลย นี่แหละจ้ะ ท้ายที่สุดนี้ส้มหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบ เอ่อของเล่นใหม่ของพี่ชายนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามจ้า สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขจ้า บ๊ายบายสวัสดีจ้า